กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้สาวออนก็สิมาขอบคุณสำหรับการติดตามหรือว่าคอมเมนต์หรือว่ายอดวิวที่เพิ่มขึ้นมาเนาะ ขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้สาวลาวคนน้อยๆคนนี้เนาะคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้องหรือว่าคนทางบ้านที่เข้ามาเบิ่งหรือว่ารับชมรับฟังสาวลาวสาวลาวก็คือสิบ่มาเฮ็ดคลิปหรือว่าอิหยังเนาะ ที่ผ่านมาก็ขอบมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกๆคำติชมทุกๆคำที่คอมเมนต์เข้ามาก็คือแรงผลักดันและก็มีกำลังใจเฮ็ดต่อเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ข้อยได้สร้างรายได้เล็กๆน้อยๆอาจสิบ่หลวงหลายแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราเฮ็ดได้เราก็จงเฮ็ดเนาะ ก็อีกเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะสร้างรายได้ให้เรา
โอ้ยข่อยเฮ็ด
อีกทางหนึ่งเล็กๆน้อยๆเนาะ อันนี้ก็บ่มีคำใดที่เว้าเนาะพี่น้องเนาะก็มีแต่ขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเราเด้อ แล้วก็มีต่างประเทศนำบางเทื่อเพิ่นมาเบิ่งก็ขอขอบมกขอบใจเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปต่างๆของข้อยเนาะพี่น้องเนาะ
เอาขี้แหล่ลงมานำ
อ่า อาจสิมีผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษล่วงหน้าเด้อ ถ้าบ่ถูกใจอิหยังก็ขออภัยล่วงหน้าเนาะ เพราะว่าคนเราก็บ่ได้ถูกใจเบิดทุกอย่างเนาะ อ่า อาจสิบ่ คำว่าบ่ถูกต้องนี่ก็บ่ถูกใจมากกว่าเนาะ ถ้าถูกใจคือว่าแม่นหยังก็มัก <laughs> ถ้าบ่มักก็คือบ่มักแล้วก็บ่ถูกใจเนาะ
เขาไปอยู่เรือนเขาได้เราบ่ได้หารับจ้าง
อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พยายามเฮ็ดให้ดีแล้วก็เฮ็ดให้มันเว้าให้มันถูกใจ อ่า ผู้ชมทางบ้านเด้อพี่น้อง
บ่ได้ถามอ้ายบ่ได้ถามไผเลยคิดเอาที่แหละมันไปก็ไป
ก็พยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุดสำหรับที่ข้อยที่เฮ็ดได้เนาะ ข้อยก็ได้ เพิ่นก็ถามว่าข้อยน่ะมาอยู่ไทยก็โดนแล้วเนาะ มีเพิ่นเพิ่นถามเข้ามามาอยู่ไทยก็โดนแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็หาก็กลับบ้านแล้วก็หาก็ขึ้นมาได้อีกหกเดือนเนาะ
แต่ลูกเจ้าได้อ้ายเอ้ยบัดนี้ อืม
อันนี้ก็มาเฮ็ดงานที่ใหม่เนาะ ที่ว่าที่เห็นเคย
ที่แหลกมันมีเพียงมันไป
เคยเห็นในคลิปเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นคลิปเก่าเนาะที่ว่าข้อยมาเล่าเรื่องราวที่ว่า
ที่แหลกมันมีเพียงไป ทางเขาอยู่ บ่ไปบ่ได้ได้
ข้อยเป็นแม่บ้านแล้วก็เลี้ยงเด็กนำ อันนั้นคือเขาเจ้าถามเข้ามาหลายหลาย อ่า เพราะว่าคลิปมันเด้งขึ้นน่ะมั้ง เพิ่นว่าคือได้เงินเดือนหลายแล้วก็คือมีเวลาไปเฮ็ด
ก็รู้อยู่บ้านเขาว่าเขายากอยู่ยาก
อ่า ทั้งเลี้ยงน้องแล้วก็ทั้งเฮ็ดงานบ้านแล้วก็เฮ็ดกับข้าวป้อนข้าวน้องอิหยังต่างต่างนั่นคือว่า
เออพอบ้านเขาก็มาฮอดเรือนลาวติบ่ได้
อ่าคืองานเก่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตอนนั้นก็ได้เงินเดือนหมื่นกว่าบาท หมื่นหก หมื่นเจ็ดนี่แหละประมาณนี้เนาะพี่น้อง อันนั้นก็คือได้ออกมาเด้อพี่น้องเด้อ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นถามมาเนาะ ตอนนี้ก็ได้มาเฮ็ดเวียกอยู่ที่ใหม่แล้วเนาะ หม้องใหม่แล้วเนาะ อันนี้ก็อยู่ได้มาห้าหกเดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อันนี้ก็มาอธิบายให้พี่น้องเพิ่นที่ถามเข้ามาอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ออนก็สิมารีวิวของที่จะไปฝากให้เพื่อนอยู่ฝั่งลาวเนาะ อัน <laughs> ของที่ว่าส่งไปงวดแรกน่ะฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะฮอดฮอดฝั่งลาวตั้งโดนแล้วส่งประมาณสามมื้อก็ฮอดแล้ว อ่า เพิ่นพ่อกับแม่ก็ดีใจ ให้เงินผู้ละร้อยก็ดีใจยิ่งกว่าให้หมื่นหนึ่งพี่น้องเอ้ย แบบ <laughs> เพิ่นจกแล้วเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็ดีใจหั้นนะว่า เออ ลูกกูจ่ายเงินมาให้ตั้งร้อยบาทเนาะ <laughs> เพิ่นก็เออ ได้
ยังลูก
ใช้ได้หยังก็พวกโยงพวกยาอิหยังก็ฝากเมือเบิดแล้วเนาะ อันนี้ก็ อันนี้นะแม็กเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็กล่อง อันนี้นะเจ็ดสิบบาท อันนี้นะห้าสิบบาท อันนี้ฝากไปให้เพื่อนเนาะ เพื่อนหากะว่า
เพื่อนน่ะเลี้ยงใหญ่ใหญ่มาอยู่ต่อหน้าเพื่อนเฮา
หมู่ หมู่หาก็กลับลาวเนาะพี่น้องเนาะ หาก็กลับหาก็กักตัวได้อยู่ประมาณ
อ๋อเพื่อนยาโอบ่
สี่ห้ามื้อ นี่แหละ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย จื่อบ่ได้ แล้วก็อันนี้ อ่า โรบอทที่ว่าดูดฝุ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เครื่องดูดฝุ่นนั่นเอง ดูดฝุ่นที่ว่าเราปะให้มันอันนี้ไปเองโดยอัตโนมัตินะพี่น้อง อันนี้ข้อยสิให้ของขวัญอ่า ขึ้นบ้านใหม่ของเพิ่นเนาะ แต่ว่า <laughs> บ้านเพิ่นทันได้แล้วดอกกำลังกลับมาสร้าง <laughs> กำลังกลับมาสร้าง อันนี้ก็สิให้เพิ่นเป็นของขวัญเลย เพราะว่าสิไปส่งให้เพิ่นนะ อันนี้นะคือแกงเลียงเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้นี่ข่อยข่อยแกงมื้อเช้าข่อยสิออกไปข้างนอกข่อยก็เลยสหัสเราบอกให้ข่อยตักไปให้เจ้านายอีกอยู่บ้านหลังหนึ่งก็เลยสิเอาออกไปเลยนะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มาขอบมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มารีวิวของที่จะไปฝากแล้วก็ไปส่งให้หมู่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ออนซาลาก็คือสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ ถ้ามีผิด ถ้ามีคำใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนกับสบายดี สวัสดี ขอให้มีทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ
มันก็เคยเห็นอยู่หมกจอยตอนเฮาเอามันไปมันก็มีปัญหาแท้มันคือบ่ปรึกษานี
ถ้าคนเราบ่เฮ็ดบ่สร้างก็บ่มีวันสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ
่
จง จงสู้ต่อไปเพื่อความสำเร็จเหล่านั้นมันสิเป็นจริงเนาะ
เออบ่มีหยังเขาก็สิไล่เบี้ยกลับมาหั่นแหละ
สู้ๆเด้ อ